เอง ทรัพย์สิน ญาติพี่น้องและวงตระกูลขยายใหญ่ไปนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะคะ จบเรื่องไส้เดือนอยากเป็นนาคราชแต่เพียงเท่านี้เนื้อหามีเพียงเท่านี้ว่าอะไรที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นทำได้ พยายามตั้งใจอย่าหลงตัวเอง ใช้สติอุ้ยเยอะใช้เยอะค่ะ แต่ถ้าทุกอย่างมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว เริ่มได้เลยนะคะ เริ่มได้เลย ต่อไปนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ของบางคนแม่หมอจำชื่อไม่ได้มาสองครั้งสามครั้งทั้งทั้งที่ได้พูดไปแล้วเมื่อวานนี้ พูดจบไปแล้วตอนค่ำมาคอมเมนต์อีกว่า อยากให้พูดเรื่องมุนีว่ายูทูบเบอร์ผู้หญิงนะคะ แม่หมอจะตอบตรงนี้นะคะ ถ้าอยากฟังเรื่องแม่หมอพูดถึงมุนีพูดถึงยูทูบเบอร์ผู้หญิงนะคะ ว่าเขามีปัญหากัน ข้อหนึ่งที่แม่หมอจะตอบคือ ถ้าอยากให้แม่หมอพูดเรื่องนี้ช่วยใช้คำที่สุภาพนะคะ ว่าอยากรู้เพราะอะไร ไม่ใช่บอกว่าอยากรู้เรื่องนี้มากกว่าพูดซ้ำเรื่องเดิม คุณถ้าคุณไม่ชอบยินดีค่ะ คุณมาแล้วคุณก็ถ้าไม่พอใจถ้ามาไม่พอใจที่แม่หมอพูดก็ยินดีนะคะ ก็ผ่านไปได้ แต่ถ้าอยากจะฟัง อยากจะฟังสาระดีๆนะคะ เก็บได้นิดนึงแม่หมอก็ดีใจทำไมคุณถึงอยากให้พูดถึงเรื่องมุนีกับเอ่อข้อขัดแย้งกับยูทูบเบอร์ผู้หญิงแม่หมอไม่เข้าใจ แม่หมอไม่รู้เรื่องนี้นะคะ ไม่รู้เรื่องนี้อะไรที่ไม่รู้เรื่องนี้เอามาพูดไม่ได้ และถ้าอยากพูดแบบฟาดแบบฟันให้ใครเสียหายเป็นบางคนน่ะ ไม่ใช่แม่หมอค่ะนะคะ ต้องเห็นจริงว่าเขาทำอะไร แล้วเกี่ยวข้องไหมนะคะ ส่วนเรื่องที่มาฟาดนางรำคาญนั้น เนื่องจากมียูทูบเบอร์เอาข้อมูลมาให้ แล้วหลังจากนั้นจะพูดหรือไม่พูดพิจารณาเอง ไม่ได้ทำตามที่ใครบอกไปฟาดคนโน้นไปฟาดคนนี้สิ ไม่ค่ะ คิดเองแล้วตัดสินใจเองนะคะ ว่าสมควรจะพูดเรื่องนี้ไหม แล้วขออภัย พูดไปจะมีประโยชน์ไหม แค่นั้นเองคิดแค่นั้นขอบคุณ เจ็ดสิบสอง ไลค์แค่นั้นเองจริงๆค่ะนะคะ ถ้าคุณเข้ามาฟังคุณฟังดีๆนะคะ ไม่ต้องมาบอกเรื่องนี้อีกว่าให้ไปฟาดคนโน้นคนนี้จำชื่อคุณไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณอยากทำเช่นนั้น เชิญตามสบายค่ะนะคะ เชิญตามสบายเลย ถ้าทำแล้วสบายใจก็ก็ไปที่ชอบที่ชอบตามนั้นค่ะนะคะ แต่ตรงนี้ไม่ว่าเราจะเอาใครมาเป็นตัวอย่าง เอาใครมาพูด ให้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆเลยตั้งแต่เอาเรื่องดราม่ามาพูดอ่ะ เอาสิ่งที่เขาทำ เอาสิ่งที่พวกเขาพูดนะคะ มาชี้ให้เห็นว่าทำแบบนี้คนเห็นอย่างไร ควรทำอย่างไรที่ดีกว่านี้ มีแนะนำสั่งสอนไม่มีคำด่า แม้ว่าเขาจะมา ว่า แม่หมอหิวแสงนะคะมาสองครั้งละคราวนี้มาที่ช่องละนะคะ คือจริงๆแล้วคุณเข้าใจคำว่าแสงไหม ช่องนาคราชแบรนด์ คุณเข้าใจคำว่าแสงไหมคะ แสงคือพลังงานรูปหนึ่ง ตั้งใจเรียนไหมเนี่ยตอนเรียนอะ ในวิชาวิทยาศาสตร์แสงคือพลังงานรูปหนึ่งเท่านั้นแต่ถ้ามาเปรียบเทียบว่าหิวแสงก็คงคุณคงเข้าใจว่าการที่ใครจะทำอะไร นะคะการที่ใครจะทำอะไรเพื่อจะให้คนดูเยอะๆ เพราะว่าคุณเป็นเช่นนั้น คิดดูดีๆนะใครที่หิวแสงแม่หมอหิวข้าวนะคะ ศึกษาดีๆแสงคืออะไรแต่การที่มาคอมเมนต์แบบไร้สติ ไร้ปัญญาแค่มาแขวะมาแซะว่าแม่หมอหิวแสงเนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะ คุณเป็นประเภท น่ารำคาญค่ะนะคะคุณน่ารำคาญคุณเป็นประเภทนั้นทำอะไรให้เป็นประโยชน์ดีกว่าไม่ต้องมาแขวะมาแซะสิ่งที่แม่หมอพูดไปนะคะสิ่งการกระทำของคุณ พูดพูดไปถ้าคุณไม่รับว่าเป็นประโยชน์ คุณยังดันทุรังว่าที่คุณทำถูกต้องไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครช่วยคิดใหม่อยู่ตรงนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่เกี่ยวข้อง ปฏิเสธไม่ได้ถ้าคุณไม่อยากเกี่ยวข้องกับกลุ่มยูทูบเบอร์ ล้อมตัวตรงนั้นตรงตรงวังเยี่ยมง่ายนิดเดียวเอาตัวคุณ ออกไปจากตรงนั้น แค่นี้ก็จบสบายใจทุกคนจะมาว่าคุณไม่ได้เลยว่าไปเกาะลุงพลหิวแสงคุณนั่นแหละที่ทำตัวเองอย่างนั้นนะคะแล้วก็ไฮไลท์กันอีกรอบ